สวัสดีครับ ผมออมจากช่อง Re Moments นะครับ วันนี้จะมารีวิว artwork ของ No Game No Life นะครับ ผลงานของยูคามิยะนะครับ เป็นเล่ม จะเรียกว่าไงดี เป็น artwork ที่ มีรูปภาพต่างๆของ No Game No Life นะครับ เป็นหนังสือรวมภาพเล่มแรกด้วย ราคาเล่มอยู่ที่ 950 บาทนะครับ ก็อาจจะราคาถูกกว่านี้ถ้าซื้อในช่วงเทศกาลหรือ แพ็คพิเศษหรือสำนักพิมพ์ต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังของ เล่ม artwork ครับ จริงๆจะเรียกเล่มก็ไม่ถูกเพราะว่าเป็นกล่องนะครับ เล่มจะอยู่ข้างใน นี่เป็น ภาพกล่องด้านหลัง ก็เป็นตัวเอกของเราเลย แล้วก็ ด้านหน้านี่ เป็นชิโร่เห็นไหมครับ เริ่มแกะกล่องดีกว่าครับ เสียว เสียว แกะออกมาก็จะนี้ วัสดุก็ โหเป็นกระดาษแข็งดีอยู่นะครับเนี่ย สัมผัสในการจับก็ เหมือนของแพง ตรงนี้ นี่ครับ ก็ เปิดอย่างนี้ โอ้ เปิดออกมาก็เป็น คู่พี่น้องก่อนเลยนะครับ เขียนว่ายู คามิยะนะครับ เป็น artwork สีสันสดใสมากเลยครับ ก็ถ้าลองสังเกตดูการ์ตูนเรื่องนี้นี่ สีสันภาพนี่สดใสมากๆเลยนะครับ สะดุดตาทำให้ผมซื้อมาเลยทีเดียวนะ โอ้ นี่ตัวเล่มนะครับ ด้านหลังก็เป็น ภาพ สีสวย สีสันสดใส อันนี้อะไรเนี่ยใช่ของแถมที่ว่าไหมเนี่ย ขาว ว่างเปล่าอันนี้มันว่างเปล่าอ๋อ ไม่ได้ว่างเปล่าเป็นโปสเตอร์ เขาก็เขียนไว้ข้างหน้านะครับว่าแบบว่าแถมโปสเตอร์แถมอะไร ผมนี่ไม่ได้รู้เรื่องเลย โอ้ นี่โปสเตอร์เป็นโปสเตอร์ของ เนี่ยครับของเล่มนี้ นี่เป็นปกของอันนี้แต่ว่ามาในรูปแบบของโปสเตอร์นะครับ นี่เห็นไหม โอ้โหสวย artwork ของการ์ตูนเรื่องนี้สวยมากเลยนะครับอย่างที่เพื่อนของผมเคยอวยไว้ในคลิปก่อนนะครับ เป็นคนที่ถูกใจใน artwork นี้มากเลยเอามาขิงซะหน่อยนี่ โอเคอันนี้เก็บไว้ก่อน แล้วเอา <laughs> จะจับไม่ใช่มันเป็นภาพที่เขาวาดเอาไว้ วาดติดเอาไว้ข้างในกล่องเลยนะครับผมก็จะจับนึกว่าเป็นกระดาษหยิบออกมาให้หน่อย นี่นะครับตัวเอกของเราน่าจะเป็นลิคุนะครับ ของภาค อะไรนะของมูวี่อ่ะ ตัวเอก โอเคอันนี้ เรามาดู ข้างในของ artwork คร่าวๆนะครับว่าในเล่มนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็เปิดมานะครับ เป็นเหมือนหนังสือมังงะนะครับที่มี ปกแยกแบบนี้ก็ โอเคเป็น สีขาวดำนะครับหรือสีเทา ก็เหมือนกับปก ในหนังสือการ์ตูนบางเล่มนะครับปกข้างในจะไม่เหมือนนะครับลองเปิดดูก่อนได้บางทีเขามีความลับซ่อนอยู่หรือว่ามีภาพพิเศษของนักเขียนที่เขาใส่มาให้เราสามารถไปดูได้ใน การ์ตูนต่างๆแต่ละเรื่องนะครับ บางเล่มก็ทำแบบปกในกับปกนอกไม่เหมือนกัน เปิดมาก็เป็นสีชมพู โอ้ อะไรก็เป็นคู่พระนางเราอีกแล้วนะครับ โซระกับชิโร่ มาแบบนี้ เปิดได้หรือเปล่า อ๋อไม่ได้ น่าจะได้นะ เหมือนได้แต่ถ้าเปิดไม่ได้นะครับ แล้วอะไรเนี่ยกระดาษเปล่า ใส่มาทำไมวะ ภายในก็จะมีอ๋อเป็น Stage 1 Novel Stage 2 Animation Stage 3 Order Stage 4 Special อ๋อเหมือนกับว่าแบ่งเป็นช่วงๆให้เราดูนะครับ นี่จะมีเขียน เนื้อหา ต้นเกม <laughs> ต้นเรื่องนิดหน่อยนะครับ อุ้ย โอ้ยไม่ได้แล้วเบอร์เซนเซอร์นี่ไม่ได้เลยภาพ โอ้ อ๋อนี่นะครับ เป็นภาพที่ ค่อนข้างจะน่ารักน่ารักอยู่นะครับ เดี๋ยว ลองปิดไฟดูก่อน เป็นวันนี้ เดี๋ยวขยับไฟแป๊บ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ โอ้นี่ ตัวเอกเราเลยนะครับ เป็น artwork ที่ อ๋อตรงนี้จะเป็นส่วนของ ภาพจากมังงะเลยนะครับ นี่เลยนะครับเป็น ส่วนของมังงะแล้วก็ เป็นภาพ artwork ที่ลงสีอย่างสวยงามไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น อารมณ์ประมาณเป็นสมุดสะสมภาพโอ้เซนเซอร์ตืด เป็นแบบนี้นะครับมี จีบิล ชิโร่เรา แจ่มอยู่แล้วนะครับ โอ้เผ่าวอร์บีดนะครับ แล้วก็ภาพมังงะปน artwork ไปเรื่อยนะครับทั้งเล่มนะครับ artwork ทั้งเล่ม ก็มารีวิวคร่าวๆนะครับ เผื่อใครสนใจ เป็นสมุดสะสมภาพก็ สนใจเอาเรื่องนี้ได้นะครับ No Game No Life เพราะว่า artwork เขาสวยจริงนะครับนี่สีสันสดใสมาก คือสีนี้เด่นเด่นแทบจะที่สุดใน การ์ตูนที่ไปดูมาเลยนะครับ ประมาณนี้ นี่ จิบิล อันนี้พระเจ้านะครับ เทโตะหรือเปล่า แล้วก็มีภาพของทาง Movie มาหน่อยหนึ่งนะครับ โชว์ให้ดู ก็คงไม่ได้เปิดให้ดูทุกหน้าหรอกนะครับ ก็ ให้ดูคร่าวๆว่าภายในมีประมาณไหนแบบนี้ โอ้ มี ภาพทางฝั่งของแบบจิบิน่ารักน่ารักด้วยนะครับ นี่ โอ้ เซ็นเซอร์ตรึด แบบนี้นะครับ แล้วก็มี ตอนพิเศษเหรอครับ เป็น มังงะพิเศษ เขาเขียนไว้จาก หน้าปกไว้แล้วครับว่าเป็น มีลูกเล่นพิเศษมาให้ มีของแถมเป็นโปสเตอร์ก็ที่ดูเมื่อกี้ที่นึกว่ากระดาษเปล่า แล้วก็รวมภาพประกอบจากนิยาย ก็มีอยู่ในเล่ม artwork อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ภาพประกอบฉบับอนิเมะโทรทัศน์แล้วก็ภาพยนตร์รวมอยู่นี้ด้วยอ๋อก็เช่น movie นั่นเอง แล้วก็การ์ตูนสั้นนิยายตอนพิเศษ ที่เขียนขึ้นมาใหม่ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ เป็นนิยายสั้นตอนพิเศษ ก็จะอยู่ในนี้ด้วยนะครับ มีให้เราอ่าน นี่ และหน้า สุดท้ายก็เป็น อ๋อเป็นเรื่องราวพิเศษเลยนะครับ ที่เขาเขียนไว้ แต่จะไม่เป็นภาพนะครับ จะเป็น มาเป็นนิยายให้อ่านเลย ยาวๆเลย 1 หน้า 2 หน้า โอ้ก็ให้อ่านเยอะอยู่นะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ artwork ของ No Game No Life นะครับ ถ้าซื้อมาเราก็จะได้กล่อง artwork นี่กล่องที่สวยนะครับ กล่องที่ ถ้าเอามาตั้งคู่แบบนี้นะครับ จะสวยมากโซระกับชิโร่นะครับ นี่เป็นตัวกล่องที่เราจะได้นะครับ แล้วก็ หนังสือ artwork ที่มีภาพสีสันสดใส ทั้งเล่ม แล้วก็นิยายเสริมข้างในส่วนด้านหลังนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโปสเตอร์ ได้โปสเตอร์ขนาดใหญ่ติด เอาไปติดผนังติดบ้านก็ใช้เป็นของตกแต่งที่สวยได้เลยนะครับ ก็มาสรุปแล้วว่าในราคา 950 บาทนะครับ ก็ ถือว่าคุ้มไหม ผมว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าเรา ได้ ของแถม หลายอย่างอยู่นะ ทั้งแถมที่เป็นนิยายข้างในแถมเป็นโปสเตอร์ แล้วก็ตัวกล่อง artwork เอง แล้วก็ตัวภาพใน artwork ครับ ก็สวยดี ใครที่ฝึกวาดรูปหรือว่า ฝึกการ เรียบเรียงเฉดสีเนี่ยนะครับ ก็สามารถเปิดดูได้ใน Artwork หรือว่าผลงานของ No Game No Life ได้นะครับ เพราะว่าภาพ Artwork ของเขาค่อนข้างสวย แล้วก็การใช้สีที่ โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะครับ สีสันที่ ออกจะฉูดฉาดนะ แต่ว่า มันเข้ากันได้อย่างลงตัวแบบแปลกๆเลยครับดูนะครับ เส้นผมของชิโร่มีกี่สีก็ไม่รู้แทบจะเป็นสี rainbow เลยนะครับ แต่ก็ออกมาสวยดี ก็ฝากผลงานอันนี้เอาไว้นะครับ ว่าใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้นะครับ ในราคา 950 บาท หรืออาจจะถูกกว่านั้นนะครับ โอเค ก็วันนี้ ก็แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปการรีวิว หรือว่า ชอบคลิปเกมการ์ตูนอะไรที่เราลงไว้ในช่องก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ อยากให้ รีวิวอะไรพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็บอกกันได้นะครับ ทางเราช่อง Re Moments ก็จะ ทำถ้าเกิดมันอยู่ในส่วนที่ อยู่ในโมเมนต์ของพวกเรานะครับ ก็จะทำได้ โอเคครับ ไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ